พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้นะคะ เป็นยังอยู่ที่บ้านอยู่นะคะ เพราะวรดาได้สินค้ามามากมายนะคะ ก็เลยมารีวิวหรือมายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ ผ่านไปคลิปหนึ่งแล้วคือผ้าซิ่นดักแด้1 คูณ 2 เมตรนะคะ สีงามงามสวยมากราคาผืนละ 900 ไม่ขาย ขายเพียง 590 นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เพราะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกเลยนะคะ อันนั้นคือผ้าดักแด้1 คูณ 2 เมตรนะคะ สินค้าเรางามมากผ่านไปแล้วนะคะ แล้วในคลิปนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ บางคนบอกว่าโอ้ยร้อนตับจะแตกมาขายผ้าคลุมไหล่อะไรวรดา ไม่ใช่นะคะ ผ้าคลุมไหล่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เช่น เราขึ้นรถขึ้นเครื่องบิน เราก็ไม่ได้หนาวมากเนาะแต่ต้องมีอากาศเย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาคลุมเนาะเพราะว่าวรดาได้มาวันนี้สวยสวยนะคะ ไปถนนผ้าคามเพราะไปรับสินค้าจากแม่กี่ทอ แต่ก็น่าอีกนะคะ น่าสงสารอีกนะคะ สงสารทั้งตัวเองสงสารทั้งแม่กี่ทอ สินค้ามากมายแต่คนซื้อไม่มี เพราะว่าหนึ่งอากาศร้อนคนไม่มาสองทำถนนยังไม่เสร็จนะคะวรดาก็ไปแล้วก็โอ้ยร้อนระอุเลยนะคะ ยิ่งฝรั่งไปด้วยเดินตามไปนี่โอ้ยโอ้ยใจจะขาดเลยร้อนร้อนมาก แต่เราก็ต้องสู้เพราะว่าอาชีพของเราเนาะทุกอย่างเราก็อยากให้อยู่ในกฎเกณฑ์คือว่าเราเคยไลฟ์ให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆ เราก็จะไลฟ์นะคะ เราเคยยกเราก็จะยกให้ท่านนะคะ แต่รับรองนะคะวรดาขายสินค้าตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันมี number มี EP มี number ชัดเจน แต่ที่วรดาไม่มีคือรหัสลูกค้า เพราะวรดาไม่ตั้งรหัสให้ลูกค้า เพราะลูกค้าทุกคนมีชื่อมีนามสกุล อันนั้นคือของแท้ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปตั้งรหัสค่ะ เพราะถ้าตั้งรหัสบางทีเกิดเราสับสนเนาะมันจะกระงง เพราะวรดาก็ทำงานคนเดียวนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดที่มีรหัสอยู่แบบช่องอื่นๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีภูมิปัญญา มีภูมิปัญญาแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันค่ะ เอาที่ใครถนัดนะคะ แต่วรดาถนัดใช้ชื่อนะคะ ใช้ชื่อของลูกค้าเลยนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ ข้อสำคัญให้ท่านบอก EP ให้ถูก บอก EP ให้ถูกแล้วก็บอก number ให้ชัด ท่านได้สินค้าตรงปกแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงวรดาไม่เคยเปลี่ยนสินค้า มีแต่สินค้าตรงหน้าปกสวยกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ โอเคนะคะ พูดให้สั้นๆนะคะ เพราะว่าวรดาก็ดึกแล้วอยากไปตัดคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องในคืนนี้นะคะ จะมายกผ้าตัวนี้นะคะ ผ้าคลุมไหล่ อันนี้ผ้าคลุมไหล่ สวย อันนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ เป็นผ้าดักแด้คลุมไหล่นะคะ เครือขาม อันนี้นิ่มมากนะคะ นิ่มมาก อันนี้ความยาวพอดีเลยนะคะ ความยาวพอดีนะคะ ตัวนี้พอดี 2 เมตรหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะวรดาจะพูดตามหลักเลย เพราะผ้ารุ่นนี้ปกติขาย 590 นะคะ แต่ช่วงนี้เราก็อยากปรับเปลี่ยนราคา คือช่วยเหลือแม่กีทอ แล้วก็ปรับเปลี่ยน สินค้าให้มันได้ตรงกับเทศกาลด้วยคือช่วงเทศกาลสงกรานต์ลูกหลานกับเผื่ออยากซื้อฝากคุณแม่คุณยายนะคะ ท่านรับเลยผืนละ500เท่านั้นนะคะ เท่านั้นมีลายเลือผืนนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ เร็ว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 นะคะ เข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะพ่อแม่คะด่วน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 นะคะด่วนจ้าด่วนจีนะคะ number 1มีผืนเดียวนะคะ อันนี้เป็นผ้า เครือคามดักแด้นะคะ สวยเนื้อนิ่มมาก ยกช่อยกดอกท่านดูดีๆ เห็นไหมคะดูลาย งามงามจริงๆนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ500เท่านั้นไม่มีเกินนะคะวรดาขายตรงหน้าปกนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ท่านค่ะ มีผืนเดียวนะคะ สวยสวยแท้แน่นอนนะคะ งามมากนะคะ งามจริงๆนะคะเวลาจะโค้งโชว์เลยนะคะเห็นไหมคะสวยนะคะ งามแท้แน่นอนเห็นไหมคะสวยนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะ เป็นม่วงพาสเทลรับรองนะคะ สีม่วงไม่มีสีตก ไม่มีตำหนินะคะ งามงามมากงามจริง ๆ เห็นไหมคะ500 บาทนะคะ ถ้าท่านอยากได้ผืนที่วรดาโค้งอยู่นี้มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อมามาผืนนี้ ผืนนี้เป็นสีชมพูสวยค่ะ ย้อมด้วยเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ เนี่ยวรดาก็ขายให้ท่านพิเศษ 500 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยาว 2 เมตรพอดีนะคะ หรือหน่อยๆนิดนึงนะคะวรดาจะเรียนให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษผืนละ 500 บาทนะคะ หากท่านใดต้องการทักเข้ามา หากท่านใดอยากได้สินค้าดีๆ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเช็คว่าท่านได้อะไรแล้ว หากท่านอยากได้ไว้ฝากไว้ต้อนก็โอเค ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน รับรองไหมท่านไม่ต้องได้บ่นนะคะ เวลาได้ท่านได้รับสินค้า ท่านจะต้องได้ยิ้มแน่นอนนะคะ ได้ยิ้มหวานเลยนะคะ ถ้าได้รับสินค้าจากวรดา เพราะวรดาเอาสินค้าให้ท่านตรงปกแน่นอนค่ะ อันนี้ 500 บาทนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ จากผืนละ 900 ขาย 500 บาทนะคะ อันนี้เป็นบอกเลยนะคะ เป็นผ้าใยดักแด้นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ อันนี้สีเดียวกันแต่คนละลายนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สีเดียวกันแต่คนละลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านดูดีๆนะคะ สีเดียวกันแต่คนละลายเห็นไหมคะ ท่านดูสินค้าเลยค่ะ ตรงปกค่ะ สินค้าตรงปกแน่นอนค่ะ สินค้าของเราตรงปกค่ะ สินค้าของเราชัดเจนทุกผืน สินค้าของเราโอเค สินค้าเราของเราดีพร้อมที่จะส่งให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติๆ อยู่เมืองนอกก็ได้อยู่เมืองไทยก็ดีนะคะ อย่าง FC ของวรดาหลายคนก็อยู่เมืองนอกนะคะ เพื่อนของวรดาก็กรกนกก็อยู่เยอรมันก็ซื้อตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากนะเพื่อนนะ แล้วก็พี่ เป็กกี้ค่ะเป็กกี้ก็อยู่เยอรมันนะคะก็ซื้อให้น้องวรดาตลอดขอบคุณนะคะ พี่เป็กกี้คิดถึงอยู่นะคะ แล้วก็น้องเหมียวนะคะ น้องเหมียวอยู่ฮอลแลนด์นะคะ น้องเหมียวอยู่ฮอลแลนด์ก็ซื้อเรื่อยๆนะคะ น้องเหมียวก็เอาไปลงบ้านหลานนะคะ เอาลงบ้านหลานอยู่โคราชก่อนนะคะ เราก็มีลูกค้า FC หลายคนอยู่นะคะ อยู่เมืองนอกนะคะ เพื่อนๆก็มีนะคะที่อยู่ทางโน้นสั่งให้ลูกให้หลานนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันตลอดนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ทุกท่านนะคะสวยนะคะ แล้วก็มาอีกนะคะตัวนี้ หายากมากนานๆวรดาจะได้นะคะแต่เที่ยวนี้ไม่รู้ยังไงเนาะเพราะว่าแม่กี่ทอก็สตาร์ททอเยอะเพราะว่าเผื่ออยากได้เงินมาเล่นสงกรานต์เห็นไหมคะ น้ำตาลสวยท่านดูดีๆสวยงามมากสวยจริงๆเห็นไหมคะ500เท่านั้นนะคะตัวนี้500เท่านั้นทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะวรดาเอาไปเลยเอาไปเลยจัดโปรให้ท่านไปเลย500เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะให้ท่านดูดีๆนะคะสินค้าของเราน้ำตาลเหมือนกันแต่คนละลายนะคะอันนี้ number 4นะคะ number 4นะคะ number 4น้ำตาลนะคะแต่น้ำตาลคนละอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอให้ท่านดูนะคะขอให้ท่านดูงามมากนะคะ ต่อไป number 5 number 5ก็น้ำตาลนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านดูดีแต่อันนี้จะเป็นน้ำตาลออกมาเข้มกว่านะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะน้ำตาลนะคะแต่คนละน้ำตาลท่านดูดีๆสวยงามมากนะคะสวยแท้แน่นอนวรดาเคยไปตัดเสื้อมาขายนะคะอย่างนี้เลยสวยขายตัวละ 1,100 นะคะสวยนะคะตัดได้1ตัวนะคะตัดเสื้อได้1ตัว number 5นะคะ number 5 500 บาท500 บาทเท่านั้น500 บาทนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะพิเศษไปเลย พิเศษไปเลย500 บาทเท่านั้นนะคะมีลายและผืนผืนละลายนะคะพี่น้องค่ะผืนละลายลายละผืนนะคะพี่น้องค่ะเข้ามาเลยท่านใดสนใจเข้ามาเลยโอเคนะคะเข้ามาอีกอันนี้ก็น้ำตาลนะคะ ลายเดียวกับที่วรดายก ผืนแรกแต่น้ำตาลเข้มตัวนี้นะคะท่านดูดีๆน้ำตาลเข้มนะคะผืนยกไปลายหัวใจ สองแฉกเหมือนกันแต่อันนั้นเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะน้ำตาลออกครีมอันนี้น้ำตาลออกเข้มนะคะท่านดูสวยค่ะสวย อันนี้ number 6นะคะ number 6นะคะ นี่ค่ะ number 6จ้ะ500 บาทนะคะเป็นคำเข้มนะคะ500 บาทนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะนี่สีน้ำตาลเข้มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักเลยนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ500 500 500นะคะ โอเคนะคะ แล้วเราจะมีอันนี้นะคะมานำเสนอให้ท่านวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เป็นกระโปรงรุ่นนี้นะคะเพิ่งได้มาได้แค่4ตัวอันนี้มีตีนจกนะคะ มีตีนจกตัวนี้เอวใส่ได้25 ถึง 40นะคะปกติกระโปรงตัวนี้ขาย 1,100 นะคะแต่วรดายังมาจัดโปรให้ท่านนะคะ900 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจทักเลยนะคะมีมา4ตัวนะคะ number 7นะคะสินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะที่วรดายกไปก็ซื้อไปแล้วก็มีขายไปแล้วก็มีแต่อันนี้เพิ่งมาวันนี้นะคะวรดาได้ให้ท่านพิเศษนะคะสวยนะคะ900 บาทเท่านั้นวันนี้เราจัดโปรให้ท่าน900 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยจริงๆเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ แล้วก็มาอีกลายนี้เห็นไหมคะลายนี้ก็สวยนะคะ สวยใหญ่ยาวมากนะคะ สวยงามวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ900 บาทค่ะ number 8นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 8นะคะ สวยแท้แน่นอนเอว smock นะคะ ด้านหลังเป็น smock แบบนี้นะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ มีลายแต่งลายแต่งเชิงเห็นไหมคะ สวยงาม แต่งลายแต่งเชิงเรียบร้อยเลยนะคะ สวยเราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ อันนี้คือ number 9นะคะ900 บาทค่ะ จาก 1,100 เราแค่ 900 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย ท่านใดอยากได้สวยๆมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ number 9ค่ะ วันนี้เรามีมาให้ท่าน 4 ตัวนะคะ เพิ่งมาใหม่เลยเนาะ อันนี้ตัวที่ 4 นะคะ ตัวที่ 4 สวยงามแปะสีครามน้ำทะเลท่านดูเลยนะคะ สวย หายากนะคะ ผ้าลายนี้ ลายนี้หายากไม่ได้ได้มาง่าย ๆนะคะ บางทีนานๆเกือบปียังไม่ได้เลยนะคะ ลายครามน้ำทะเลสไลด์แบบนี้ number 10นะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 900 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะทัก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 มาเลย เรามีจริงพร้อมขายเรามีให้ท่านทุกคนนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลยนะคะ ท่านอยากได้ของดีของงามของถูกตาถูกใจ ถูกตาถูกใจนะคะ มาที่วรดาผ้าคามช่อง YouTube หรือ Facebook ได้นะคะ แต่ให้ท่านดูชัดเจนนะคะ ว่าท่านอยากได้อันไหนว่า ถูกใจท่านท่านทักมาด่วนกีไปรษณีย์จ๋านะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวสินค้าหมดก่อนนะคะ โอเค ในคลิปนี้เรามีครบสินค้าให้ท่านแล้ว ท่านอยากได้อะไรทักมาเลยนะคะ วันนี้วรดาก็มีนำเสนอให้ท่านเนี่ย อย่างนี้ก็สวยเห็นไหมคะ เพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจอะไรให้ทักทายกันเข้ามา ท่านใดอยากได้อันไหนทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ อย่ารีรอช้า สินค้าหมดอดได้ของสวย ไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สุดท้ายไม่มีอะไรได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะวรดาผ้าคามขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาดูมาชมซื้อก็ได้ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ท่านตอบเราแค่นั้นค่ะว่า รับหรือไม่รับเราก็ขอบพระคุณมากค่ะ